โทนในการที่เราอภิปรายและการที่เราลงคะแนนครั้งนี้เป็นการบอกเขาว่าไม่มีอะไรที่ผิดปกติสำหรับเขาเขาสามารถมีชีวิตและก็มีอนาคตได้เท่ากับคนทุกคนเพราะว่าคนทุกคนเท่ากันและนี่คือสิ่งที่เราจะเลือกปฏิบัติ การที่ผมได้มามีส่วนร่วมในนาทีประวัติศาสตร์ของสภาในการอภิปรายครั้งนี้ว่าสังคมไทยยังมีความเป็นไปได้ในความก้าวหน้า เป็นการยืนยันกับพี่น้องประชาชนครับว่าความหลากหลายคือจุดแข็งของประเทศไทยและไม่ใช่จุดอ่อนของประเทศไทย ผมอยากจะใช้เวลานี้ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนที่สู้ในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ มาก่อนพวกผม ว่าสังคมได้เปลี่ยนไปแล้วเรารู้สึกผิด และในฐานะผู้แทนเราขอโทษ ขอโทษกับคน หลายกลุ่มที่เป็นครอบครัวกันมา สี่สิบห้าสิบ ปีแต่ในนาทีที่ต้องชี้เป็นชี้ตายเขาไม่มีสิทธิ ที่จะสามารถบอกได้ว่าควรที่จะรักษาพยาบาลคู่ชีวิตของเขาหรือคนที่เขาใช้ชีวิตมาด้วย สี่สิบห้าสิบ ปีได้อย่างไร เรากำลังขอโทษสำหรับครูที่มีความหลากหลายทางเพศที่มีเพศวิถีไม่เหมือนกับเพศที่ได้เกิดมาที่ไม่สามารถเป็นครูได้เพราะว่ามีวิทยาลัยครูบางวิทยาลัยไม่ยอมรับความหลากหลายทางเพศและไม่สามารถทำให้เขาเป็นครูตามความฝันของเขาได้ เรากำลังขอโทษกับคนทำสื่อกับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่สามารถที่จะออกอากาศได้เพราะกรมประชาสัมพันธ์ไม่อนุญาตให้มีคอนเทนต์แบบนี้อยู่ในประเทศไทย เรากำลัง สื่อสารไปยังกับคนรุ่นผม วัยสี่สิบกว่าๆ ที่กำลังต้องการที่จะสร้างชีวิตกำลังที่จะสร้างครอบครัวกำลังที่จะสร้างบ้านให้เขายังพอมีความหวังอยู่ไม่ว่าเพศวิถีของเขาจะเป็นอย่างไรเขามีโอกาสสิทธิเท่าเทียมกับผู้แทนทุกคนในนี้มีสิทธิในการที่จะมั่นมีสิทธิในการสมรสมีสิทธิในการที่จะกู้บ้าน มีสิทธิในการที่จะบริหารทรัพย์สินแทนกันและกันเมื่อไม่มีคนที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ที่จะตัดสินใจแทนได้ สำคัญมากที่สุดครับในการอภิปรายครั้งนี้คือผมนึกถึง เยาวชน มันคือการส่งสัญญาณไปให้กับเยาวชนคนหนุ่มสาวและผู้ปกครองที่มี บทสนทนาที่แสนจะกระอักกระอ่วนใจในช่วงข้าวมื้อเย็น เรากำลังบอกเขาว่าสังคมนี้ยอมรับในความหลากหลาย ว่า เยาวชน รุ่นลูกรุ่นหลานของเรา ไม่ได้ผิดปกติคะแนนครั้งนี้เป็นการบอกเขาว่า ไม่มีอะไรที่ผิดปกติสำหรับเขาเขาสามารถมีชีวิตแล้วก็มีอนาคตได้เท่าคนทุกคนเพราะว่าคนทุกคนเท่ากันและนี่คือสิ่งที่เราจะเลือกปฏิบัติ